คณะศรรามน้ำเพชร ไม่ได้วิเศษ มาจากไหน มีพ่อแม่เป็นที่อาศัย เหมือนร่มไผ่ ร่มโพ มีแต่น้ำใจ ที่ใส สะอาด แจกแฟนแจกญาติทุกท่าน
อ่าทางโรสมีเดียเขาเห็นเห็นแวว ว่าเออเขาก็เลยเรียกไปคือพี่มนต์รักพี่ดวงแก้ว มามาทำลิเกเด็กไหมอะไรอย่างเงี้ยเห็นแววของน้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็แล้วจะตั้งชื่อคณะอะไรก็ชื่อคณะศรรามน้ำเพชรไปเลยอะไร
ชื่อลูกชายกับลูกสาวเลย
ใช่ค่ะซึ่งซึ่งบางคนไม่รู้ก็จะเข้าใจว่าน้ำเพชรเนี่ยเป็นนามสกุลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นชื่อของลูกสาวซึ่ง น้ำเพชรเป็นพี่สาวของศรรามแต่ด้วยความสอดคล้องเป็นศรรามน้ำเพชร ก็เลยเป็นชื่อคณะขึ้นมา
เราเป็นคณะเด็กแบบลิเกใหม่ๆเลยแกะกล่องเลยแต่ด้วยความรักด้วยด้วยความน่ารักของเด็กที่มา มาเล่นลิเกและร้องพูดอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยครับทำให้ทุกคนรักและก็เมตตาก็หางานมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ด้วยแบบอาจจะเป็นด้วยสายเลือดด้วยนะคะแล้วก็แบบเหมือนเหมือนเราแบบว่าได้ได้ปลูกฝัง อาชีพลิเกไว้ในตัวของเราแล้วเราก็ชอบรักในอาชีพลิเกค่ะพอโตมาเนี่ยเราก็อาศัย ประสบการณ์ด้วยนะคะแล้วก็คุณแม่ดวงแก้วกับพ่อมนรักก็สอนรำสอนร้องมาตลอดค่ะ
ใช่ไหมเป็นสาวบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้าใจไหม
บ้านป่าก็พอ
บ้านป่าบ้านดอนนะเอาอย่างนี้เนี่ยแบบว่าหม่อมแม่แก้วเอ้ยสร้อยสุวรรณจันทร์แล้วก็เจ้าขา
ค่ะ
อย่างเงี้ย ได้ไหม งานเป็นวันเกิดครับ เป็นวันเกิดปีที่แล้วที่ผ่านมาก็ได้เกือบสามล้านครับ วันเดียวครับวันเกิด ในช่วงโควิด เชื่อว่าทุกคนเจอเหมือนกันครับ แล้วก็ต้องดิ้นรนหา หานู่นนั่นนี่มาขาย รวมถึง ศิลปินในทีมงานด้วย ทุกคนก็ต้องหานู่นนั่นนี่มาขาย ไลฟ์ร้องเพลงบ้าง แล้วก็ชวนชวนกันมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็ช่วยช่วยกันไป แล้วก็รวมถึงแฟนคลับ ของแบงก์ก็ไป support ศิลปินคนอื่น แฟนคลับศิลปินท่านอื่นก็มา support แบงค์เหมือนกัน คือช่วงเวลานั้นนะคะ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่รักเราแบบเหนียวแน่นมากๆ ไม่ทอดทิ้งกัน ทั้งๆที่ทุกคนน่ะลำบากเหมือนกันหมด เจอโควิดเหมือนกันหมด วันนี้นะครับที่เห็นแต่งตัวแบบนี้คือแสดงเป็นแก้วหน้าม้าครับ หม่อมแม่แก้วครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่สร้างชื่อให้กับแบงค์เหมือนกันครับ ตอนเด็กๆ ตอนนั้นเด็กมากเลยพอกลับไปย้อนดูแล้วแบบว่า ตัวน้อยๆอ่ะแล้วเล่นบทแก้วหน้าม้าครับ ก็น่ารักดีครับ หลายๆคนรู้จักดำดงก็เข้ามา support ดำดงให้กำลังใจดำดงรอดูดำดงทุกคืนทุกคืนพอดูไปเรื่อยๆเริ่มซึมซับเริ่มเคยชินเริ่มชอบเริ่มเห็นคุณค่าของลิเกมากขึ้น
มันมันมันดีมากเลยนะครับ เพราะปกติอ่ะคือ หลับตื่นมาทำการแสดงลิเก แต่ตอนนี้คือมันมีงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวตามในโชว์ตัวอะไรเงี้ยครับก็จะมีเข้ามาคืองานเยอะมากกว่าเดิมอะครับคูณสองคูณสามเลย ได้คุณพ่อกับคุณแม่ของพระเอกศรราม ก็คือคุณลุงมรักป้านงแก้วให้ชีวิตใหม่พอให้เรามาอยู่ณจุดนี้นะครับก็ทำให้มีบ้านมีรถมีครอบครัวครอบครัวอยู่สุขสบายอะไรเงี้ยมีลูกมีอะไร ให้ลูกแบบ ได้อยู่ดีกินดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมาแย่ก็ช่วงโควิด แล้วก็ลูกป่วย อันนั้นน่ะถึงขั้นแบบแทบล้มละลายเลย จนแบบว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงณจุดนี้ มันก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอแล้วพอแล้ว นี่ตะคริวขึ้นมากบนี่นะเนี่ย ไม่น่าลำเลยอุ๊ยขอบคุณนะเจ้าคะ อืมมันไม่พอดีเนอะมันไม่เยอะไปใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะไปคะเบาๆเจ้าค่ะ
โอเค ได้อยู่เนาะ
เบาๆค่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
อุ้ย สวย
สร้อยสุวรรณจันทรหรือเปล่า
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ทางนี้ทางนี้
มันแดงอ่ะ
หม่อมแม่ถอดออกก่อนก็ได้เพคะ
อ๋อถอดก่อนนะเจ้าคะขอถอดนะเจ้าคะโอเคอ่ะ ถึงไหนแล้ววะ
ค่ะเจ้าค่ะค่ะ
อ๋อถึงคาแล้ว เดี๋ยวแม่ทำอุ้ยโอ้โหตีฟัน
เราเป็นอาชีพลิเกเรามีทุกวันนี้เพราะอาชีพลิเกก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะช่วยรักษาศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นสายเลือดของเราตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
รายการข่าวช่องเจ็ดมีมาตรฐาน อย่าว่าลูกหลานคุยโอ จะแจกน้ำใจ ไปให้ท่านตรวจ บรรจุใส่ขวด ผูกบอง